สวัสดีจ้า แฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกทุกคนได้จ้าเด้อ เพื่อน YouTube ทุกทุกคนมื้อนี้ สิพามากินซุปหน่อไม้จ้า กินซุปหน่อไม้อีกแล้วจ้าพี่น้องฟังไทยฟังลาวฟังต่างประเทศละจ้าสุทุกคนได้จ้าเด้อมากินนำกันจ้า อ่ะเว้าแล้วก็เปิดติ๊บเข่าเลยจ้าเปิดความแซ่บ เปิดความแซ่บความนัวออกเลยจ้า โอ้เขา เขาเหนียวหนึ่งฮ้อนๆ แซ่บแซ่บเขาอ่อนๆนิ่มๆจ้ะ
แม่ แม่ไอหนักขนาดนี้ลูก
โอ้
แม่ไปหาหมอหน่อยดีไหมจ๊ะ แม่ไม่เป็นไรลูก เจ็บคอนิดหน่อยเอง
คุยบักแซ่บๆนำกันเลยจ้ะ
แล้ววันนี้เรียนมะเขือเป็นยังไงบ้าง
สตอก็จ้ะลำดับแรก
เรียบร้อยดีจ้ะแม่ไม่ต้องห่วงนะ
สตอสตอ อืม ถือกินสตอหอมหินแล้วจ้ะมันมันเดี๋ยวสตอเขาจ้ะ
แม่ไม่กินข้าวเลยเหรอจ๊ะ
อะไร
แม่ไม่ค่อยหิวอะลูก แม่หิวก็กินไปด้วยสิ
อืมอร่อย กินซุปหน่อไม้ก็ต้องมีน้ำปูจ้ะ น้ำปูแก้มคือเขาเราเขาเหนียวตุยตุยตุยแล้วมาคุยซุปหน่อไม้จ้ะโอ้แซ่บเป็นตาหนาย แซ่บข้างหลายพี่น้องเลย มาคุยทำกันเด้อจ้ะเด้อ ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆแล้วก็คุยได้จ้ะตุย
ผมไม่อยากรู้หรอกครับ ว่าคุณเป็นลูกใครหน้าไหน แต่ในเมื่อ
ตุยน้ำปูจ้ะแล้วก็มาคุยได้จ้ะคุยซุปหน่อไม้ อืมเขา แซ่บหลาย
คุณรู้ไหมว่าคุณทำแบบนี้พ่อแม่คุณเสียใจมากแค่ไหน
หอมหินหิน กินมะเขือก่อนจ้ะ เขือกรอบ
วันวันหาแต่เรื่องมาให้
ด้วยน้ำปูอีกก่อน
มันก็ต้องรับผิดเหมือนคนอื่น เอาไปนอนในคุกเลยครับ
แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นครับ คดีนี้เราสามารถชดใช้ไกล่เกลี่ยค่าเสียหายกันได้ครับ อย่ากังวลนะครับ และอีกอย่างตอนนี้คุณวิทย์ก็น่าจะได้รับบทเรียนพอสมควรแล้ว
สตอพัดทินจ้ะ
เรื่องดี
สตอเข่ามันมัน แซ่บแซ่บ กินกับซุปหน่อไม้กับเข้ากันคักบันยังเลยจ้ะ
แม่น้อยอาจจะช่วย
นัวนัวนัว
บางที อาจจะช่วยปลดหนี้ให้ได้ซะด้วยซ้ำ
ดูดซึมให้อยู่ครบ ผิว ผม กระดูก โปรดีคอลลาเจน
ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆพอมาเป็นนักร้องนักแสดงก็ทำงานทุกวันเห็นแก่ทุกคนมาใส่ใจตัวเองรับประทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำ และก็เสริมด้วยทาง
ตุ้ยน้ำปูคือเขา
วิตามินบีเหมือนผมและอีกหลายท่านครับ
พ่อกินทางข้าวผสมมัลติวิตามินบี เพราะว่ายิ่งยงเขามีอะไรดีๆเขาก็เอามาบอก แขกไปใครมาเยือนพ่อก็แนะนำต่ออยากให้เขาใส่ใจตัวเองเหมือนพ่อเนี่ย
แซ่บหลาย
มัลติวิตามินขนาดสามสิบแคปซูลจำนวนแปดกระปุกในราคาเพียง หนึ่งพัน บาทพิเศษซื้อสองชุดแถมทันที
เอาล่ะเนาะจ้าเนาะทักทายครับ พี่น้องแฟนคลับเพื่อนๆทุกๆคนแค่นี้ก็เนาะจ้าเนาะ
โปรนี้จำนวนจำกัด
บ่ทันได้อิ่มดอกจ้า <laughs> บ่ทันได้อิ่มดอกเดี๋ยวสิกินต่ออยู่ อ่าบ่อยากให้พี่น้องเบิ่งโดนมันสิเสียเวลาทักทายกันแค่นี้ก็พอกันเนาะพอหอมปากหอมคอเนาะจ้าเนาะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนแฟนคลับตู้ถาทุกๆคนมีความสุขความเจริญได้จ้าเด้อร่ำรวยรวยๆเฮงๆมีสุขภาพที่ดี บ่เจ็บบ่จนเด้อจ้าเด้อปลอดภัยจากโควิดทุกทุกคน สุดท้ายนี่ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อขอกระดิ่งดังๆด้วยจ้า ฝากช่องด้วยเด้อจ้าอย่าลืมตู้ถาพาแซ่บคนนี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆหวัดดีจ้า